Good morning เพื่อนๆมา <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ ประจำที่มุมเมามอยหอยสังนะคะ มุมเมามอยหอยสังวีวีฟัง กำ <laughs> ลังฟังข้ามคำ เนาะ เมามอยน้ำชาไหมคะชามะนาวร้อนๆจะได้เสียงดีๆนะคะ จะได้เสียงดีๆนะจ๊ะน้องสุเทพฟังอีกเครื่องหนึ่งฟัง สุเทพกำลังร้องเพลง ผมดกปกไหลคิ้วก็ดกดูน้องสุเทพเรานะคะมุม มาคุกกี้อันนี้ไส้ ไส้สตรอเบอรี่ ดื่มน้ำชาร้อนๆตื่นขึ้นมาอย่าลืม ชาร้อนๆน้ำผึ้งวิวิใส่ส้มเข้าไปมะนาวก็มีแต่อันนี้ส้ม ใส่ส้มมันรสชาติจะออกหอมๆใส่น้ำผึ้ง ชาอิงแวอิงแวเท ชาขิงมะนาว นะคะ มุม ป้ามุมนี้เป็นมุมเมาส์มอยหอยสังหอยเล็กหอยใหญ่หอย หอยอันนี้ น้ำชาวิวิ หอยสังหอยเล็กหอยใหญ่ไม่ว่าขอให้มาเป็นหอยเป็นหอย บ้านเราหอยโข่งเนาะ หอยจุ๊บจุ๊บหอยจูบแกงใส่ ข้าวเบือใส่ผักปังโอ้ยแสบพูดมาแล้ว ใกล้กลับบ้านแล้วค่ะ นะคะ กลับบ้านเรารักรออยู่แล้วเป็นตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ก็ <laughs> เป็น เนาะก็ฟัง ตื่นขึ้นมา สำหรับมอบน้ำชาร้อนๆสำหรับยูทูบ เบอร์ยูทูบเบอร์ที่ใช้เสียงนะคะ ใครใช้เสียงอย่าลืมตื่นขึ้นมาดื่มน้ำอุ่นๆหนึ่งแก้วแล้วก็น้ำสะอาด เพิ่มแคลเซียมก็อาจจะนมหนึ่งแก้วก็อยู่ได้แล้วค่ะ นะคะ อยากชิมคุกกี้ก็มา เลยค่ะคุกกี้กับน้ำชามันถูกกันถูกกัน นะคะ เนาะ ตอนนี้ก็ ดูดูทุกช่องนั่นแหละก็ สำหรับ ที่ไม่ชอบดูช่องน้องไม่ ขอเอ่ยน้องจะเขาพูดความจริงตอนนี้ก็ YouTube เขาก็แตกสารนโมกันไปแล้วละไปไปทำ อย่างอื่นกันเถอะค่ะ คอนเทนต์อย่างอื่นมากมายก่ายกองเป็นหมื่นหมื่นแสนแสน บางคนทำคอนเทนต์ปลูกผักปลูกหญ้ามันมีความสุข ถึงไม่มีใครมาดูมีคนดูเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นความสุขนะคะ ดูหน้าแต่ละคนที่เขาห้ามหันกัน <laughs> ที่เขาฟาดฟันนั้น เบื้องหลังเขาไม่มีความสุขนะคะ เพราะว่าจิต จิตในสมองนี่สั่งงานไง บางคนซีเรียสซีเรียสสมอง บางคนก็จะเป็นบ้าๆบอๆบองๆไปเด้ ใช่ ไปปรึกษาจิตแพทย์นะ ไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาจะมาด่ากันด่ากันมันก็สังคมทั่วโลกเขามองดูมัน มันขึ้นอยู่กับคำพูดนะคะ เพราะว่าหนึ่งพื้นฐานในแต่ละครอบครัวนี้มันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณฝึกอย่างไหนคุณก็จะได้อย่างนั้น ลูกหลานเขาก็จะเลียนแบบนะจ๊ะ เมาส์มอยหอยสังวันนี้ มุมนี้ เดี๋ยว ตอนนี้จะเตรียมขั้นตอนต่อไปก็จะเชิญญาติมาอปโลก็จะเก็บของค่ะ เก็บของ เก็บของ ไปแล้ว go home แล้วนะคะวิวีขายบ้านได้แล้วก็จะกลับ จองตั๋วเครื่องบินก็จะกลับตอนนี้ก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างให้หมดจด ก็ยี่สิบเก้า September นี้มันเดือนอะไร September บิน อีกประมาณห้าเดือนคิดว่านะคะฮะนะคะหูบอภาษา <laughs> ฝีปากนี่คนไหนจะเก่งจะร่ำจะรวยถ้ารวยน้ำใจไม่ใช่ใบหน้า รวยจิตใจนี้มันมีคุณค่าเยอะๆนะคะ ดีกว่า ไปรวยรวยเราเงินเงินที่เราได้มาจากการทำงานนี้มันจะรู้สึกภูมิใจ กว่าคุณไปทำเงินที่ได้มาแบบอย่างอื่นนะจ๊ะ มาดื่มน้ำชากัน แลกเปลี่ยนกันมันเราคนเราไม่จำเป็นต้องจะไปฝึกฝน แต่ที่มาติดตามบอกตรงๆเลยเอ่ยชื่อไปเลย ก็คือคนทั่วโลกเขาก็รู้เนาะทั่วโลกเขารู้คดีนี้ตั้งสี่จะสี่ปีแล้ว ใครใครก็ยังมาว่าสามปีแปดเดือนมันจะสี่ปีแล้วสี่ปีแล้ว คนเขาก็เบื่อกันนายแปรแล้วพากันไปเฮ็ดแนวอื่นซะยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เขาก็หนีหมดแล้ว <laughs> มาดื่มน้ำชาก่อนน้องสุเทพชอบน้องสุเทพเขาเป็นคนตรง เราไม่เกี่ยวกับว่าบางคนว่าเราจะไปเป็นแม่ยกแม่ยกบ่มีแม่ยกหรอกจ้าบางที่ อันให้ห้าบาทสิบห้าฟรังสิบฟรังบ่ได้ไปยกผู้ใดดอกยก สินน้ำใจ เขาพูดถูกเขาพูดความจริงก็แค่นั้นแหละที่ชอบน้องสุเทพพูดตรง แล้วก็นิสัย เห็นเขาพูดตรงแบบนั้นเขา เขาเป็นคน จิตใจดีงามส่วนตัวน้องจะไปสัมผัส ก็ไปก็ไปเจอน้องที่ นั่นแหละที่จำหมู่บ้าน จำปาดงเห็นเขาทำร้านกาแฟช่วยลุง นะคะ คนเราจะทำอะไรก็ช่างถ้าเรามีพื้นฐาน ความดีความซื่อสัตย์สุจริตตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แค่นั้นเลยค่ะ ไปไปดื่มน้ำชาก่อน รักๆทุกคนนะคะ รักและห่วงใย พื้นฐานความอบอุ่น เราต้องกอดเอาครอบครัวเรานะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเมามอยหอยสัง